สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ วันนี้ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า เราจะป้องกันตัวของเรา ไม่เกิดโรคหัวใจห้องบนเต้นเร็วแบบสั่นระริกได้อย่างไร หัวใจเต้นเร็วแบบสั่นระริก ถือเป็นโรคหัวใจชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีอายุมากแล้ว โรคดังกล่าวยังเกิดขึ้นกับเพศหญิงได้มากกว่าเพศชาย เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้คนผู้นั้นลงเอยด้วยการเกิดเป็นอัมพาตได้ อย่างไรก็ตาม เราสามารถที่จะป้องกันตัวของเราเองเนี่ย ไม่ให้เกิดโรคดังกล่าวได้ด้วยการทำให้สุขภาพของเราเนี่ย มีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอ เมื่อร่างกายของเรามีสุขภาพดี หัวใจของเราก็มีสุขภาพดีด้วย ซึ่งเราสามารถกระทำได้ด้วยวิธีการต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง กินอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร อันได้แก่ธัญพืชเต็มเม็ด ผักและผลไม้ รวมไปถึงพวกเนื้อที่ไม่มีมัน อันได้แก่เนื้อปลาเนื้อไก่ หลีกเลี่ยงจากอาหารที่มีมัน เช่นมีไขมันอิ่มตัวสูง รวมถึงไขมันทราน ประการที่สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันละสามสิบนาที หรือห้าวันต่อหนึ่งอาทิตย์ ประการที่สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการอย่างน้อยเจ็ดชั่วโมง ประการที่สี่ อย่าเครียดนะครับ การที่คนเรามีความเครียดหรือมีความโกรธที่รุนแรงนั้น มันสามารถทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วขึ้นได้ ประการที่ห้า อย่าให้น้ำหนักเกินหรืออ้วน ประการที่หก อย่าสูบบุหรี่ ประการที่เจ็ด ให้จำกัดเครื่องดื่มประเภทคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ลง ให้ดื่มในระดับพอประมาณ ประการถัดไปก็คือ ให้ระมัดระวังเรื่องยานะครับ เพราะมียาบางชนิดเมื่อกินเข้าไปแล้ว มันสามารถไปกระตุ้นหัวใจให้เต้นเร็วขึ้นได้ เช่น ยาแก้ไข้หวัดหรือยาแก้ไอเป็นต้น จากกรรมวิธีต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ หากเราทำได้ นอกจากจะทำให้สุขภาพโดยรวมของเราดีแล้วเนี่ย มันยังสามารถป้องกันหัวใจของเราไม่ให้เกิดโรคหัวใจห้องบนเต้นเร็วแบบสั่นระริกได้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ